เป็นวันศุกร์
มันสุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์แล้วติดวันอาทิตย์
พอดีของมันออกมาไม่ได้
อ๋อนี่ครับถังน้ำมันเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เขาแกะก่อน
แป๊บนึง
โอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมของแล้วก็ ติดตั้งเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผม ถังน้ำมันมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะติดตั้งถังน้ำมันด้วยนะครับ ใส่รถ อยู่ไหนพี่อยู่ท้ายหรืออยู่ไหนครับเนี่ยโอ้
นี่
<laughs> ตรงนี้นะครับ
มีกล่องอยู่นี่
อ๋อพี่ยิงด่วนมาจากกรุงเทพเลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ผมตีจากกรุงเทพครับ
<laughs> เต็มรถเลยนะครับ
ครับ ไปยันอุตรดิตถ์
อ๋อสุดอุตรดิตถ์สุโขทัยใช่ไหมพี่
สุโขทัย ครับผม
แล้วก็กลับเลยป่ะครับ
กลับเลย
โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะพี่เนาะ
ครับ2 วัน
2 วันนะพี่
ครับผม
นี่ครับถังน้ำมันเราอยู่ตรงนี้ผมสั่งถังน้ำมันมาตั้งแต่วัน รู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์
มันศุกร์ใช่ไหม
วันศุกร์แล้วติดวันอาทิตย์
พอดีของมันออกมาไม่ได้
อ๋อนี่ครับถังน้ำมันเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เขาแกะก่อน
แป๊บนึง จะเปิดเจ้าแรกเลยเนี่ย
โอเคครับผม อะนะ โอ้โห เจ้าแรกครับพี่เขามาให้
มาแต่ตี 4
ตี 4พี่เขาโทรมาแต่เช้าเลยนะครับ ผมกำลังจับโทรศัพท์อยู่พอดีเลย
ก็พยายามเร่งเวลาครับวันนึงอยากจะให้ส่งเยอะวันรุ่งขึ้นเราจะได้ไม่เหนื่อย
อ๋อครับยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะพี่เนาะ
เขาให้เป็นรอบอะ
อ๋อรอบมาแล้วใช่ไหมพี่
เป็นรอบรอบนึงก็ต้องได้ไม่ต่ำกว่า10,000
ค่าจ้างรถอะนะพี่
ค่าขนส่งอะ ค่าขนส่งบริษัทเขาต้องตีเฉลี่ยออกรอบนึง10,000
อ๋อหักค่าน้ำมันแล้วก็พอได้อยู่ได้อยู่นะพี่เนาะ
ต้องหักค่า ทางบริษัทเขาก็จะได้อยู่ 2-3 พัน
อืม
เราก็ได้อยู่ประมาณ 2,000
ต่อเที่ยวครับ
ต่อเที่ยว
โอ้เดือนนึงก็จะเป็น10 เที่ยวนะพี่
แต่เดือนนึงจะอยู่ประมาณ10 เที่ยว
โอ้โห10 เที่ยว10 เที่ยวก็20,000ไปแล้วอยู่ได้ครับ
ก็อยู่ได้ครับ
ทุกวันนี้เอารวยไม่ได้นะพี่ก็ขอแค่
ต้องเอาอยู่ได้ยังมีลูกค้า
อยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาใส่หลังรถตรงนั้นนะครับ <laughs> แม่เรียก โอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่นี่เปิดแล้ว เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็ผมก็จะฝากพี่เขาติดตาม YouTube ผมด้วยนะ <laughs>
YouTube อะไรอ่ะ
นนนทักไทยแลนด์พี่
เกี่ยวกับอะไรครับ
<laughs> อะไรนะพี่
ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เดินทางรถบรรทุกเนี่ยพี่ ครับผม
เรารถเทรลเลอร์เหรอ
ใช่ครับผมทำเกี่ยวกับรถเทรลเลอร์พี่ ทำได้ประมาณ10 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยว ขนของช่วยพี่เขายกก่อนครับก็ยกลงมาเรียบร้อยเลยครับผมถังน้ำมัน400 ลิตรครับผม ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บของนะ ที่สุดเลย โอเคครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัคไทยแลนด์นะผม วันนี้ รอถังน้ำมันมาจะยกขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะติดตั้งถังน้ำมัน แล้วก็นี่ครับ ติดตั้งแตรลม มาดูแตรลมมาดูแตรลม ดูแตรลม จะติดแตรลมครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ใส่ขากระจกครับแล้วเบาะนอน ก็วันนี้จะทำแค่นี้แหละครับผม ก็นี่เดี๋ยวเรามาดูถังน้ำมันก่อนถังน้ำมันนี้ผมสั่งมา400 ลิตรนะครับ ก็ ติดถังน้ำมันนะผมก็เพิ่งสั่งมาของเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า ก็ไม่รู้จะทำเองได้ไหม <laughs> โอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคน โอ้โห นี่ครับมัน เขาก็จะมีน็อตมาให้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นตูดมันครับผม ตูดระบายน้ำมัน อ๋อจริงๆครับนี่ใช่ เขาก็จะมีน็อตมาให้ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งถังน้ำมันนะครับแล้วก็พวกนี้ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็จะเก็บหน้ารถใหม่ กลับไปจะได้วิ่งงานเลยนะครับจะได้ไม่ต้องแบบ โอ้ยต้องรอทำอันนู้นอีกทำอันนี้อีกนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมของแล้วก็ ติดตั้งเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ผมเปิดคลิปมาทุกคน ก็กว่าจะเสร็จครับ2 วันนู่น ปัญหาใหญ่ก็คือถังน้ำมันครับผม ถังน้ำมันใช้เวลาติดตั้ง เมื่อวานตอนบ่ายแล้วก็เมื่อเช้านะครับ อุปกรณ์ไม่ครบอุปกรณ์มันไม่ครบนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ใส่กระจก ใส่กระจกนะครับ กระจกก็ยังไม่ครบนะเหลือ ใบไม้บานล่าง แต่ฝั่งนู้นก็ครบแล้ว เดี๋ยวใครที่บอกว่าให้ผมใส่นาซาเต็มบานเต็มบานนะ เดี๋ยว นาซาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ผมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมเก็บตังค์อีกแป๊บนึงก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีบานไม้อีกบานนะครับผมขากระจกนี้จะเป็นขาชุดใหม่นะครับผม แต่ว่าตัวครอบเนี่ยจะเป็นของเดิมเอามาขัดเอานะครับ ขาแต่เป็นขาตัวใหม่ ก็วันนี้ได้งานอยู่เบาะนอนครับ ไหนล่ะ ก็ใส่เบาะนอนแล้ว อ้าวกุญแจหาย กุญแจเสร็จเก็บไปแล้ว ก็ใส่เบาะนอนเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ นี่ ขาดไม่ได้เลย แต่ลม เห็นไหมครับลองไปดูฝั่งนู้นไหมลองยื่นเข้าไปลองยื่นเข้าไป ก็ไม่มีเครื่องปั่นไฟครับผม ไม่มีเครื่องปั่นไฟก็เลยเอาไว้อย่างนี้นะครับแต่ลม ก็เดินสายเดินสวิตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ล้างเลย เพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรื่องไฟก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับก็ ค่อยๆทำนะครับผมเพราะว่า หมดเยอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยๆทำครับค่อยๆปั้นนะครับผม ทีนี้ก็ปั้นแบบไหนก็สไตล์ไหนก็ฝากติดตามหน่อยนะครับผม ก็เบรกหาง ก็ตั้งเสร็จแล้วเพิ่งตั้งเสร็จเมื่อกี้นะครับผม วันที่มาเบรกมันห่างใช่ไหมครับผมตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เรื่องน้ำมันเครื่องหรืออะไรเนี่ยน่าจะไปถ่ายที่กรุงเทพนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรื่อง ไปหน้ารถไหม เรื่องว่าที่คนขอมาเยอะ ผมใช้เงินดาวเท่าไหร่ ใช้เงินดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ใช้คนค้ำยังไง ออกอยู่เต็นท์ไหน ผมก็จะมา ทำอีกคลิปนึงนะครับผม อาจจะเป็นคลิปต่อจากอันนี้ก็ได้นะครับคลิปต่อจากอันนี้แหละเนาะแม่เนาะโอเคนะเอาอันนี้ ก็อะไรก็ น่าจะเก็บคีนๆนะผมชอบคีนๆแต่สไตล์ไหนก็รอชมนะครับผม วันนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันเสร็จค่ำเลยนะครับนี่ก็อ้าวเนื้อกาหาย ก็เสร็จค่ำเลย
หกโมงกว่าแล้ว
ก็เดี๋ยว กลับไปก่อนวิ่งงานก็เช็คลม แล้วก็ย้ำน็อตเสร็จแล้วก็วิ่งงานได้แหละ อาจจะรับงานอยู่วิ่งงานเริ่มวิ่งงานประมาณวันที่29วันที่1นะครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่ได้กลับบ้าน2 ปีทุกคนโอ้โห ขออยู่บ้านหน่อย <laughs> เดี๋ยวกลับไปทีนี้ก็ปั่นอย่างเดียวเลยครับวิ่งงานอย่างเดียว ก็เสร็จแล้วครับคร่าวๆนะครับวันนี้ ฟิล์มก็ยังไม่ได้ติดเลย เวลาหมด ก็โอเคครับผม วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกคนที่มาติดตามและมารับชมนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับตอนนี้ผู้ติดตามผมไป 53,000 แล้ว
54,000แล้วล่าสุด
54,000 แล้วเร็วมากโอ้โหผมขอบคุณครับ ในระยะเวลา3วันเนี่ย2 ถึง 3วันเนี่ยผู้ติดตามผมขึ้นมาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คนนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยว วันนี้ไปละเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนแล้วผม ก็สวัสดีครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ แล้วมีคลิปดีๆยังไงเดี๋ยวผมก็มาทำให้เรื่อยๆนะครับใครอยากรู้อะไร เกี่ยวกับรถบรรทุกหรือยังไงก็ ถามเข้ามานะครับเดี๋ยวผม เล่าสู่กันฟังนะครับคือผมที่ทำคลิปออกไปคือผมไม่ได้สอนนะทุกคนก็คือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งประสบการณ์ก็ยังไม่ได้เยอะนะครับผม ก็พอถูๆไถๆไปนะครับเอาตัวเองให้รอดให้ได้นะครับผมคิดแค่นี้นะครับผมทุกวันนี้นะครับ ก็โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
<laughs>